วันนี้เราจะมาแนะนำเมนูเสาวรสปั่นนะคะ เมนูสดชื่นหน้าร้อน ที่แนะนำให้ เป็นเมนูขายดีในช่วงหน้าร้อนกันนี้เลย วิธีการทำน้ำผลไม้ปั่นนะคะทำง่ายมากๆด้วยตัวผงโยเกิร์ตสมูทตี้ตัวนี้สำหรับร้านที่แบบว่าไม่อยากจะขายน้ำผลไม้ปั่นเพราะว่า ไม่มีตู้เย็นไม่มีโยเกิร์ตไม่อยากต้มน้ำเชื่อม ตัวนี้จะเป็นผงโยเกิร์ตสมูทตี้เพียงแค่มีผงตัวนี้จะเป็นส่วนผสมของตัวโยเกิร์ตแล้วก็ตัวน้ำเชื่อมไปด้วยในตัว ใช้แค่ตัวผงโยเกิร์ตสมูทตี้ตัวนี้ 3 ช้อนโต๊ะนะคะ ละลายกับน้ำร้อน 1 ออนซ์จำเป็นที่จะต้องมีตัวโยเกิร์ตกับน้ำเชื่อมในร้านของคุณแล้วนะคะ ละลายให้เข้ากันแล้ว ก็เติมน้ำผลไม้เข้มข้น รสชาติอะไรก็ได้นะคะ ที่ต้องการเข้าไป วันนี้เราจะทำเสาวรสปั่นแนะนำนะคะ ให้ใช้เป็นตัวที่มีความเข้มข้นเพื่อให้ทดแทนตัวผลไม้สดได้เลย เนื่องจากเราก็ไม่ต้องยุ่งยากในการที่จะไปซื้อผลไม้สดมาใช้นะคะ เราก็สามารถใช้ตัวนี้ได้เลย ฉะนั้นร้านที่ไม่มีตู้เย็นก็สามารถทำน้ำผลไม้ปั่นได้ง่ายๆนะคะ คว่ำโถโชว์ได้สบายๆเลยนะคะ ผงโยเกิร์ตสมูทตี้ไม่ได้มีคุณสมบัติแค่ ทำให้ทดแทนตัวโยเกิร์ตกับ น้ำเชื่อมเท่านั้นนะคะ ความเหนียวค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ทำให้เนื้อผลไม้ของคุณเนี่ย เหนียวมากๆ แล้วก็เนียนละเอียดจะคงอยู่ในสภาพอย่างเงี้ยอยู่ได้เป็นชั่วโมงไม่ละลายนะคะ ตัวเสาวรสตัวนี้ก็มีความเข้มข้นมาก แล้วก็ตัวผงโยเกิร์ตสมูทตี้ก็จะมีรสชาติของตัวโยเกิร์ตนะคะ แล้วก็มีความเหนียวเนียนละเอียดสังเกตนะคะว่าน้ำผลไม้ตัวนี้จะไม่มีการละลายแยกชั้น เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความเข้มข้นอร่อยก็จะคงอยู่ได้นานมากๆไม่จืดสังเกตความเนียนละเอียดเลยนะคะ ว่าแก้วนี้เนี่ยจะมีความเนียนละเอียดที่แตกต่างจากผลไม้ปั่นทั่วไปอย่างชัดเจนนะคะ เพราะว่า เขาจะมีความเหนียวมากๆ แล้วก็สังเกตนะคะว่าถ้าเป็นน้ำปั่นผลไม้ทั่วไปเนี่ย จะเป็นน้ำด้านล่างและน้ำแข็งด้านบน แต่ตัวนี้คือจะเป็นเนื้อเดียวกันเลย แล้วก็จะเป็นสภาพนี้ไปจนอีก 1 ชั่วโมง เราสามารถประดับตกแต่งแก้วผลไม้ปั่นสมูทตี้เสาวรสสมูทตี้ด้วยวิปปิ้งครีมได้นะคะ